เนี่ยทับหลังนารายณ์บรรทมสินธุ์ที่ยี่สิบกว่าปีที่แล้ว ไปขอคืนจาก
พญานาคและพญานาค
ชิคาโกพิพิธภัณฑ์
ตัวใหญ่ที่นอนเนี่ยตัวหัวใหญ่เนี่ยก็นอนนี่คือตัวมังกร
เนี่ยเขาเรียกทับหลังนารายณ์บรรทม ตัวตรงกลาง
ส่วนที่อยู่เหนือมังกรเล็กที่มีหงอนเนี่ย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 นี่คือพญานาคนี่ไงหัวพญานาคนี่ไง
ที่ มีพระนะ เรียกทับหลังนารายณ์
พญานาคอ่า
มีหลายหัว
อ่าฮะ
ตรงนี้
คือนาคที่เป็นนั่นคืออนันตนาคราช
จุดสำคัญ
มังกรอยู่ข้างบนเนาะเขาบอกที่นอนเหรอ
อนันตนาคราช ซ้ายขวาซื้อจาก รินมีห้าเจ้าอนันตนาคราช
เดี๋ยว capture ให้
แล้วมันรู้ว่าเราเป็นเจ้าของต้องรีบเอามาคืนให้เราใช่ไหมเราเรียกเรียกเรียกค่าไถ่ถ้าน่าน่าเกลียดเลย
เป็นช่างเป็นความที่ช่างช่างไม่ใช่ช่างเขมรวัฒนธรรมวัฒนธรรม
เขาเยอะ
จีนเป็นวัฒนธรรมจีนเก่าแก่ยาวนานมากครอบคลุม
ข้างบนใช่ไหมมีปีกนะ
อาณาจักรจำปาที่อยู่ในเขมร
มีทับหลังอะไรอีก
แล้วก็จำปาคือตอนปลายเวียดนาม